ไปถ่ายนิตยสารมาแล้วจุ่มมากจนแนนไม่พอใจ
ค่ะ อึมมากใช่ไม่ใช่นมแนนอะ <laughs> รีทัชเยอะมากค่ะก็จริงๆก็
เออเขารีทัชเหรอคะ
save แล้วก็คุยกันแบบตกลงกันอีกแบบหนึ่งแต่พอภาพออกมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
อืมเรามีไปคุยทวงถามอะไรยังไงบ้างไหมครับ
คุยตั้งแต่หนังสือยังไม่ออกค่ะแต่ว่าเขาก็เออ
อืม แปลว่าเราเห็นภาพก่อนแล้ว
เห็นภาพก่อนค่ะเพราะว่าตามที่ตกลงก็ขอดูภาพก่อนค่ะอืมก็เขาก็ให้ดูจริงแต่เขาไม่แก้ให้
เออเออ
แนนหลังจากที่แนนได้พูดออกเคยพูดออกไปแล้วเขาว่าไงมี
อือหือ
feedback กลับมาว่าอะไร
นั่นก็ถามเขานะคะถามถามพี่คนกลางเขาก็บอกว่าเออก็ได้คุยแต่เขาไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ
เออเรามีจะเรียกร้องความเสียหายอะไรยังไงไหมครับ
ไม่อะค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าพูดไปก็เท่านั้นเหมือนทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
เดี๋ยวเผื่อหนังสือออกมาแล้วมันจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยออกมาเราไม่กลัวเสียภาพลักษณ์หรอ
ก็เสียค่ะแต่ว่าพี่ๆหลายๆคนที่แบบมีประสบการณ์อะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าก็ต้องมาแก้ข่าวเอาแอบเอาเองอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถึงฟ้องร้องไปเราก็สุดท้ายก็ยอมความอะไรเงี้ยค่ะ
ที่บ้านแนนว่าไงบ้าง
ก็ไม่พอใจค่ะมากอืม
จะถ่ายอีกไหมคะหรือว่าเข็ดไหม
ก็เข็ดไหมเข็ดนะแต่ว่าก็คงต้องแบบดูดูให้มากกว่านี้อะค่ะ
ต่อไปเราจะทำงานกับหนังสือเล่มนี้ได้ไหม
จริงๆถ้าเท่าที่คุยกันไม่ได้คุยกันแบบทะเลาะกันหรือว่าพูดไม่ดีอะค่ะก็คือคุยกันด้วยเหตุผลเราก็บอกเขาว่าเราไม่พอใจอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็ยังยืนยันว่าแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคปล่อยเลยตามเลยแต่เราก็บอกเขาว่าสำหรับแนนแนนแนนไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
เขามีขอโทษมีอะไรยังไงไหมครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าเขาก็แบบเสียงนิ่งใส่ว่าแบบเออพี่ว่ามันโอเคแล้วนะอะไรเงี้ยแบบพี่ว่าแบบมันมันสวยแล้วอะไรเงี้ยนั่นก็เลยแบบหรอโอเคงั้นคือในเมื่อเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
มีเรียกค่าอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
แวบแรกที่แนนเห็นภาพตกใจมากว่า
ตกใจมากนั่นแบบนมใครเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่นมแน่
คือที่เราไม่พอใจคือมันใหญ่เกินไปหรือว่ามันโป๊ไปหรืออะไรไง
ด้วยโปไปด้วยใหญ่ไปด้วยไม่ธรรมชาติด้วยคือทุกอย่างนั้นก็แบบบอกเขาว่ามันไม่ใช่อ่ะนั้นก็บอกเขาว่าเวลานั้นเห็นของคนอื่นที่เป็นแบบนี้นั้นก็รู้สึกว่ามันไม่ได้สวยนะนั้นก็ถามเขาว่าพี่คิดว่าแบบนี้สวยหรออะไรเงี้ยเขาก็ว่าพี่ว่ามันสวยนะนั้นก็เลยโอเคสวยก็สวยคือคือทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเขาก็ยืนยันว่าเขาแก้ไม่ได้อะค่ะ
แบบนี้จะเข็ดไหมครับ
เข็ดไหมก็เข็ดนะแต่ว่าก็มันก็
เข็ดกับหนังสือเล่มนี้หรือว่าเข็ดกับ
คือคือจริงๆนั้นไม่เคยถ่ายหัว Formen มาก่อนเลยค่ะแล้วก็เล่มนี้เป็นเล่มแรกแล้วคือนานเหมือนกันกว่าจะตัดสินใจถ่ายอะค่ะจริงๆก็มีติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าพออันเนี้ยคุยกันแล้วเขาก็เออเขาเปลี่ยนทีมงานใหม่เปลี่ยนแบบแล้วข้อตกลงทุกอย่างที่คุยกันตอนแรกค่ะมันโอเคก็เลยแบบโอเคยอมถ่ายก็คือเสียความรู้สึกอะค่ะ
อืมต่อไปก็อาจจะไม่ร่วมงานกับหนังสือนี้แล้วไหมครับ
ก็ก็ ก็น่าจะค่ะจริงๆก็ไม่ไม่อยากถ่าย Formen แล้วอะค่ะเข็ด
อย่างนี้ถ้าเล่มอื่นติดต่อมาจะต้องมีมาตรการอะไรอีกไหมคะ
คือจริงๆก็มีติดต่อมาค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Formen ก็ก็อาจจะต้องคิดหนักหน่อยอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแฟชั่นแบบทั่วไปโอเคค่ะ
แล้วถ้าเป็นเล่มอื่นติดต่อมาให้ใครแบบนี้อีกเนี้ยจะว่าไง
แบบนี้อีกคือถ้าเกิดเซ็กซี่โอเคค่ะนั้นว่าจริงๆมันอยู่ที่เพราะว่าเป็นหนังสือ Formen ด้วยเขาก็เลยแบบจุดประสงค์อาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยภาพก็เลยเขาก็เลยต้องแต่งให้มันให้มันอึมกว่าจริงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะไม่หน่อยด้วยเยอะ
เคยมีคุยกับเพื่อนๆของเราที่เคยถ่ายแบบนี้ก็เคยโดนอะไรแบบนี้
คุยค่ะ คือตอนที่นั้นเห็นภาพนั้นก็คุยกับพี่เก๋ชลดาก็คุยพี่หมิงชาลิสาอะไรเงี้ยค่ะคือคนที่สนิทสนิทกันอะไรเงี้ยค่ะว่าเออแบบเป็นยังไงเขาก็บอกว่าขนาดของเขาเนี่ยแบบเซ็นแบบพิสูจแล้วแบบเป็นลายลักษณ์อักษรก็ยังออกมาเป็นอีกแบบนึงก็ทำอะไรไม่ได้นั่นก็เลยแบบโอเคงั้นนั่นก็คงต้องปล่อยไปอะค่ะ
โอเค